ดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันน้ำบอยนาเกลืออยู่กับผมบูธดิซังนะฮะเป็นไงบ้างครับวันนี้ผมก็จะพาไปไต่ arena กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ สำหรับคนหุ่นน้อย มาดูไว้นะฮะสายงบน้อยนะตอนนี้ผมก็พยายามมาจนไต่มาติด top สามสิบแล้วนะฮะ นอนดึกทุกวันฮะเพื่อจะติด top สามสิบ แต่ปรากฏว่า พรุ่งนี้ผมผมต้องขับรถไปสกลนคร <laughs> ไปวันเสาร์นอนคืนหนึ่งกลับวันอาทิตย์โอ้ย อุตส่าห์อดตาหลับขับตานอนว่าจะติด top สามสิบนะ ปกติผมอยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะทุกคนเขาเขาปาเพชรไงพอ พอตอนเช้ามาเขาจะปาเพชรไล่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 แต้มเลยก็คือไม่ให้เราไม่ให้ไม่ให้เราทิ้งไปไกลไง ผมเห็นเขาปาเพชรแต่เราไม่ปานะเราจะรอเขาพลาดนะ เอาอะไรใส่อะไรไปดีครับอืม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  เอเอ มันมีสถานะอะไรมีแค่ เอ็ม เอ นะ มีอะไรไหม โอ้สตันไว้เฮ้ ต้องใส่นะ ต้องใส่กันไว้ ไปห้าเราจะไปลุยเลยนะ ลุย ผมปิดเสียงดนตรีแล้วนะ บางทีมันดังมันเดี๋ยวมันเบามันดังมันเบามันดังไงผมก็เลยปิด ผมจะรูดนะทุกคนนะคือที่ผมอยู่ได้นี่ก็เพราะว่าผมรูดนะถ้าสู้กันตรงๆเนี่ยผมสู้ไม่ได้นะ ยิ่งดับเบิลโอใหม่มาเนี่ยโอ้จบเลย โอ้ไม่ติดรูดผิดจังหวะฮะ ไม่ติดด้วยเอากดเร่งไปปุ๊บเอ้ยโดนผลักก็ยังดีฮะเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ไม่มีคิวผีมานี่สบายเลยนะ แต่เราพลาดโดนมังกรเข้าทีเดียวเราก็ตายเหมือนกันนะ หุ่นชุดนี้ยังโอเคอยู่นะทุกคนยังเป็นทีมบุกได้อยู่นะ บางทีตัวเยอะก็จัดไม่ถูกนะทุกคนนะ <laughs> มันเยอะจัดไงไม่รู้จะจัดยังไงไง แต่ตัวน้อยก็ปวดหัวช่วงเปลี่ยนเมตานะช่วงปรับมาเนี่ยเหมือนที่ พี่บี้เราเนี่ยปรับมาผมหล่นไปห้าร้อยนะแต่ปกติผมอยู่สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบนะหล่นไปห้าร้อยนะทุกคน วันนั้นไต่เข้าวินมาถึง ร้อยสี่สิบกว่าโอ้เซ็งผมอุตส่าห์อดหลับขับนอนนอนตีสามทุกวันเนี่ยเพื่อจะตีลีน่าทุกคน ว่าจะเข้าหนึ่งในสามสิบนะวีคนี้วันนี้ผมอัดวันศุกร์นะที่อัดคลิปวันศุกร์เพราะพรุ่งนี้ต้องขับรถ ไม่ว่างไงไม่สะดวกไงฮะเนี่ยวันศุกร์ เลยต้องอัดคลิปวันศุกร์นะ ถ้าผมไม่ได้ขับรถผมคิดว่าต้องเข้าหนึ่งในสามสิบได้นะ ไม่ได้ปลานะฮะไต่กรึบกรึบกรึบขึ้นมานะนอนดึกครับนอนดึกทุกวันตีสามทุกวันเลยเพื่อจะไต่ arena นะ แต่ผมจะบอกว่าทุกคนคือไต่ arena กลางคืนเนี่ยโหไต่สนุกมากมีแต่ขึ้นอย่างเดียวฮะไม่มีเด้งลง คนเขานอนกันหมดไง <laughs> ไม่มีใครไม่มีใครตีเลยไงแต่ก็ยังมีนะคนดึกอ่ะคนเล่นดึกๆอ่ะ บางทีเขาก็ตั้งโปรแกรมไว้ไงแต่ทีมผมมันต้องใช้รูดไง คือมันต้องรูดไง ถ้าไม่รูดก็ลำบากไงฮะ คือคะแนนช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่สามสิบนี่มันจะสูสีกันมากนะห่างกัน สี่สิบ หกสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบไม่เกินร้อยนะ นี่แหละฮะ เนี่ยผมว่าผมแพ้ไง เอถ้ารูดผิดจังหวะนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เอ อุ้ยท่ายิงแรงด้วยนะ มาเอายังไงดีวะ วัดดวงไปเลยไหม ใช้ท่าแรกมาทุกคนนะอ้าวเขาจัดอย่างนี้ผมจะใช้เนี่ยเทคนิคเรายอมถอดบี้ก็ได้นะทุกคน ไม่กลัวฮะอย่าไปสนใจ เนี่ยทีมนี้ที่ผมใช้ไต่ลีน่าขึ้นมานะ ยิ่งมีบี้ยิ่งไต่ง่ายไงบี้มันเป็นตัวโปรดผมอยู่แล้วไง ใครรูดไม่เป็นก็ลองหัดรูดดูนะ auto รูดก็ได้ฮะ แต่ auto ผมไม่เอาไงทีมผมไม่แข็งแกร่งไง ผมเอาความชัวร์ดีกว่าฮะ auto รูดจังหวะยากไง นี่ปล่อยนะไม่อยากรูดไง ลองดูกันฮะบี้เขา ตูมฆ่าไปก่อนเลยลูกนิ้วอ้วนไปตายไหม ไม่ตายอีกโอ้มันแข็งเลยวะ น่าเสียใจนะอุตส่าห์อุตลับขับตำนอนมา ตั้งสี่ห้าวันก็จะเข้าท็อปสามสิบ นั้นต้องขับไปส่งพี่ที่สกลนครโอ้เสียใจหลาย แล้วขับรถไปขับรถกลับไม่รู้จะได้ตี arena หรือเปล่าไม่รู้จะเด้งมาเท่าไหร่นะ ที่ทำมาศูนย์เปล่าเลย <laughs> อดตลับขับจนนอนตาปูดหมดเลยผม <laughs> แต่ตีดึกๆนี่มันจริงๆนะฮะ arena นี่โอ้ขึ้นอย่างเดียวเลยลุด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  แต่แถวนี้ไม่เคยกันใครได้เลยนะเข้าไปดูนานๆจะมีครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย เออบี้ผมก็รีได้ skill stun แล้วนะทุกคนนะ คู่กับมังกรโอ้โหตีกันอย่างมันเลย stun เนี่ย เวลาอวยก็ออกเดี๋ยวมังกรออกเดี๋ยวบี้ออก stun นะ stun นี่ช่วยชีวิตผมหลายครั้งนะช่วยผมชนะนะ โอ้ ยืดเยื้อฮะยังไงแล้วก็ชนะอยู่แล้วเรากด ติดเทอร์โบไปเลยฮะ <laughs> ผมมั่นใจไงผมมั่นใจไงผมก็เลยกดเห็นไหม นี่ขนาดไม่มีใยบี้นะเนี่ย <laughs> แค่ใยยอนกับสถานะ เอ็ม เอ เราก็พอนะ โมอีกแล้ว เราจะรอก็พลาดเองนะเราจะชนะไปเรื่อยๆนะไม่ใช่เราชนะตลอดนะเราก็แพ้เหมือนกันนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่าตีสามรอบเราแพ้นะ นู่นหลังจะแพ้เรา สิบรอบ สิบห้ารอบแพ้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย บางทีก็ยี่สิบรอบ เอทีมนี้เหรอ เราจะใส่บี้ไหมทุกคน เอก็ใส่นักบินแปลกๆเว้ย <laughs> เอ ขอดูก่อนนะ ก่อนจะตีต้องกดดูด้วยนะฮะ อ๋อหลับเหรอ ไปฮะลุยผมใช้ทีมเดิมนะ ไม่ใส่บี้ มันรูดไม่ได้ไงจัดว่าหลังล้วนอย่างเงี้ยเล่นลำบากผมรูดไม่ได้ ใครที่ดูใครที่ดูอยู่ลองไปจัดทีมบุกแบบผมนะ ใส่เดทไปด้วยก็ได้นะ แต่ถ้าเจอดับเบิลโออย่าไปใส่เดทนะ มันไม่มีความหมายนะ <laughs> ให้เจอแค่มังกรนะ แต่แบบว่าตีสิบครั้งไม่แพ้เลยยิ่งดีนะ อันดับจะขึ้นเร็วมากนะ ตรงที่ผมอยู่นี่ผมแพ้ครั้งนึงอันดับผมร่วงเลยนะ คือมันจี้ตูดแบบจี้คอหอยมาแบบหายใจลดต้นคอเรามาเลยอะ ผมอดนอนตีขึ้นมาก็พอเช้ามาเขาจะปาตามมาแล้ว จะปาไม่ให้แซงแล้วปามาอยู่ใกล้ๆเรา ช่วงนี้ทำตัวเกมทำดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัฟสิลูกเออ คือแจกดาวม่วงแจกเจาะช่องโอ้ยแจกให้ดาวม่วงให้เรามาสู้กับเทพๆไง ผมว่าทุกคนก็ไต่ขึ้นมาได้นะ ถ้าทุกคนมีเวลาเล่นนะฮะ นอนดึกได้ตื่นเช้าได้อย่างเงี้ย ผมนอนตีสามปุ๊บผมผมจะตั้งนาฬิกาไว้ตีสี่ครึ่งไง ตีสี่ครึ่งหกโมงเจ็ดโมงตั้งไว้ตีอารีนา <laughs> แบบว่าไม่ให้ไม่อยากให้พลาดเลยพลาดไปนิดๆหน่อยๆ <laughs> ติดสตันดีไหมฮะเวลามันจะออกดีมันก็ออกดีเวอร์ เฮ้ยแล้วฝั่งเขาแล้วบัฟบัฟคิวผีออกหรือยังเนี่ย ผมยังไม่เห็นเขาตายเลยเนี่ยเอ้ยติดสตันไปลูก ถ้าบัฟผมหมดถ้าเขายังไม่บัฟเลยอาจจะแพ้นะเนี่ย เอ้ยเออ สงสัยบัฟออกแล้วเออเรียบร้อยฮะ สบายสบายฮะ ลดไหมโหตอนแรกผมอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะ หมดยัง ตีครบสามรอบยังเนี่ยโมเดโมเนี่ย อ้าวจบแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวเราไปก่อนสวัสดีครับผม